เอาครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ครับสวัสดีพี่น้องทั่วประเทศนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ลูกหาด้วยวันนี้รัฐบาลไทยเลขที่ออกนะครับ เจ็ดแปดสองหกเจ็ด เจ็ดแปดสองหกเจ็ดอาจารย์น๊อตตี้ฟันเจ็ดเด้งบนเด้งล่างเน้นเน้นให้ก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับอาจารย์ให้ตัวเน้นก็คือเจ็ดเก้าไปเม็ดเดียวแต่ทุกคนอาจารย์ก็บอกแล้วอยู่ในไลฟ์ถึงไม่ได้บอกอาจารย์ก็เขียนลงให้ก็คืออาจารย์บอกว่าซื้อเจ็ดเก้าก็ไปกลับหัวเป็นเจ็ดหก ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็คือเจ็ดเก้าเนี่ยคนเขาเล่นหวยเนี่ยเขาก็ซื้อเจ็ดหกแล้วถึงไม่ได้ซื้ออาจารย์ก็เขียนให้นะครับอืมส่วนธูปปู่นะเสียดายไปออกสามตัวหน้าตรงๆเลยเจ็ดสามเก้าเออแล้วก็เจ็ดสามเจ็ด สามตัวหลังอีกนะครับเออและเลขอาจารย์มีอยู่แค่สี่ชุดนะครับ ใครไม่ได้ซื้อวันนี้นอนไม่หลับนะอ่ะเราไปดู นะครับ เลขนะครับมีอยู่แค่สี่ชุดโอ้มันสะท้อนแสงมันสะท้อนแสง อ่ะเดี๋ยวเข้า นั่งไลฟ์อะไรนี่แป๊บหนึ่ง อ่ะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะ เนี่ย นะครับเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าเม็ดเดียวก็จริงใครซื้อเจ็ดเก้าก็ต้องซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดอยู่แล้วเพราะว่ามันเลขเดียวกันถึงแม้งั้นอาจารย์ก็ให้เหมือนเดิมเจ็ดสี่ สี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับมีแค่นี้นะครับแล้วอาจารย์ก็บอกว่าไอ้เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกเนี่ยมันไปตรงกับธูปปู่นะครับมันไปตรงกับธูปปู่ธูปปู่เจ็ดสามเก้าเราตัดเล่นมีเจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับธูปปู่อ่ะ ใครซื้อเจ็ดเก้าก็ต้องอัดเจ็ดหก หกเจ็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชุดนี้ปล่อยไปนานใครเข้ามาฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเพจเราโดนแบนนะช่วงนี้นะครับมีปัญหานิดนึง เนี่ย นี่ ใครซื้อเม็ดเดียวนี่เจ็ดเก้า ก็ต้องซื้ออาจารย์บอกว่าอัดเลยเพราะว่าชนธูปปู่ก็ต้องซื้อเจ็ดหกอยู่แล้วเพราะว่า ยังไงล่ะมันเป็นเลขเดียวกันนะครับทุกคนจะให้ว่ายังไงนะก็พรุ่งนี้อาจารย์แอดมิดที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ธนบุรีนะครับเตรียม อ่าส่องกล้องทั้งบนทั้งล่างนะครับอาจารย์ตัดสินใจเอาบนล่างไหนใครถูกบ้างครับฝากแชร์ให้อาจารย์หน่อยนะครับ ก็ หายป่วยเลยดีใจขึ้นเมื่อคืนไลฟ์สดไปร้องไห้ไปแต่ว่าวันนี้เจอแบบนี้ใจชื่นหน่อยแล้วก็เพจเราเพจหลักเราออนอตสิทธิ์ปู่ใหญ่เนี่ยมันโดนมันโดนปิดกั้นมันโดนแบนอยู่นะครับยอดไลค์ก็เลยไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าก็อยากให้ลูกศิษย์มาติดตามตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตแล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับเออ เนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่าเพจพาเที่ยวกับตำหนักปู่ใหญ่นี้ยอดไลค์มันก็ยังไม่ขึ้นเพราะว่าคนติดตามไม่เยอะนะครับอืม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอ่ะแชร์ให้อาจารย์หน่อยครับในใครถูกบ้างครับคอมเมนต์หน่อยนะครับ เออสีงวดติดแล้วนะถ้าเอาจริงๆนะงวดที่แล้วเขาวิ่งห้าไงอืมใช่ไหม คืองวดที่งวดแรกก็คือหนึ่งกรกฎาคมเข้า หกศูนย์ห้า แล้วก็ อ่าศูนย์ห้างวดต่อมาเข้าสามศูนย์งวดเมื่อกี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเข้าแค่รูดห้า เออแล้วก็งวดนี้ก็เข้าเจ็ดบนล่างด้วยใครวิ่งเนี่ยสายวิ่งได้บนได้ล่างแล้วก็เจาะ เน้นๆเจ็ดหกหกเจ็ดมีอยู่สี่คู่มีเจ็ดเก้ามีเจ็ดสี่ มีสี่เก้าแล้วก็มีเจ็ดหกมีแค่สี่คู่ครับเลขอาจารย์อาจารย์ปล่อยไปตั้งแต่วันแรกที่ หวยออกแล้วนะครับก็เป็นงวดที่สี่พรุ่งนี้อาจารย์ไม่อยู่นะครับอาจารย์ อ่าใครจะมาที่สำนักอาจารย์ไม่ได้อยู่สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอาจารย์ไม่ได้อยู่นะอาจารย์ อ่าแอดมิดโรงพยาบาลพรุ่งนี้ก็จะอ่าส่องกล้องครับช่วงเย็นๆนู่นแหละช่วงบ่าย บ่ายบ่ายห้าโมงเย็นของพรุ่งนี้เอ้ยของวันที่สิบ สิบแปด นะครับก็จะส่องกล้อง นะครับก็ยินดีด้วยแต่ว่าชุดนี้อาจารย์ก็ปล่อยไปนะอาจารย์คิดว่าอาจารย์ถูกลอตเตอรี่เยอะเลยนะเพราะว่ามีแต่เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าไม่รู้ได้กลับไหมอืมแต่ว่าได้กลับอยู่หรอก จำได้ว่ามีหกเจ็ดเจ็ดหกอยู่นะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนทราบดีเลขเรามีแค่นี้มันมีคนมาคอมเมนต์อาจารย์ว่า เลขเยอะ ผมถามหน่อยเถอะ ถ้าเลขแค่นี้ว่าเยอะไม่ต้องเล่นหวยหรอกไป อืมขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงที่ส่งให้อาจารย์นะครับ นะ มีคนมาคอมเมนต์ ว่าเลขเยอะ อาจารย์พูดเลย เลขแค่สี่คู่เนี่ยถ้าซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นแล้วอืมนะครับ แล้วก็คนที่เล่นหวยเนี่ยผมให้เจ็ดเก้าเม็ดเดียวนี่ คือเราเล่นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเจ็ดเก้ากับเจ็ดหกมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วเราเป็นคนเล่น ใช่ไหมเราเป็นคนเล่นมันอยู่ที่ดวงนะมันอยู่ที่ดวงไม่ใช่ว่าเอ้ย ดวงดวงไม่ดีโทษคนให้นะอาจารย์เนี่ยให้นี่อาจารย์คิดว่าสุดยอดแล้วนะสี่งวดติดแล้วนะ งวดแรกนี่หกห้าศูนย์ศูนย์ห้าด้วยเม็ดเดียวแล้วก็สามตัวงวดต่อมาทูบปู่สามศูนย์งวดต่อมา เข้าเลขวิ่งห้างวดนี้ก็เข้าเต็มเต็มนะครับ ก็ตัวนี้เราคือเจ็ดเก้าอาจารย์ชอบมากแต่มันก็ต้องซื้อเจ็ดหกแล้วเพราะว่าเจ็ดหกก็เขียนลงไปให้แล้วนะครับ อืม ก็แล้วก็เพจอาจารย์โดนแบนนะไอเพจออนอสิทธิ์ปู่ใหญ่เนี่ยมันโพสอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ โพสอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ อ่ะฝากแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันทุกคนนะใครอยากได้งวดหน้าต่อนะครับอาจารย์ก็จะให้วันนี้ก็มีลาวด้วยมีลาวมีน้อยกันต่อนะครับ อเปลี่ยนเครื่องใหม่ทำไมจะได้เข้าห้องวีเคยบูชาอะไรไปครับ นะ อ่ะใครสนใจเข้าห้อง วี พี พิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์มาบูชานะครับไม่ว่าจะเป็นชุดตะกรุดท้าวเวสนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะอาจารย์จัดโปรโมชั่นธูปเหมือนเดิมอ่ะใครบูชาธูปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้เข้ากลุ่มนะครับธูปปู่มีอยู่เก้าแท่งนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นะธูปปู่มีอยู่เก้าแท่ง
ฝึกเลขนะครับเด้อ
หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ฝึกเลข
ใครบูชาก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี เลยนะครับเนาะสำหรับธูปปู่นะครับชุดละร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเสื้อประจำสำนักในเสื้อนี่สามร้อยเก้าสิบเก้าครับมีดำแดงส้มเนี่ยเสื้อแดงอาจารย์เห็นไหม ถ้าปู่เวทสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นะพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลย
ระวังน้ำแน่ครับถึงเลข <laughs> ถึงเลข มีแต่ผู้สื่อเด้อมาถึง
มีแต่ผู้ประสือมาถือกิริครับงวดนี้
โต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 
เพจกระโดนแบนยอดไล่บักโดนหัวก็ได้สองพันกว่า จิตใจเฮ็ดด้วยอีหยังว่าเพจเลย เจ็ดสามเก้าก็มาใช่ครับเจ็ดสามเก้ามันไปเลขหน้ามันไปเลขหน้าก็เสียดายอยู่นะครับน่าจะมา อ่าสามตัวบนเนาะเออ นะครับ น่าจะมาสามตัวบนนะครับก็ฝากแชร์ด้วยนะครับใครจะบูชาวัตถุมงคลพิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าแอด ไอ ดี ไลน์นี้มาเดี๋ยวอาจารย์เอา ไอ ดี ไลน์ให้นะครับมาบูชาได้วัตถุมงคลมีเสื้อมีกำไลก็มีนะครับอืมอ่ะ ไอ ดี ไลน์นะครับ ซื้อน้ำปลาร้าหน่อยอ่ะน้ำปลาร้าก็ไลน์นี้เลยครับ แอดห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำลาวทำนอยให้ต่อนะครับ แอดห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับอืม อ่ะพิมพ์สนใจก็ได้หรือแอด ไอ ดี ไลน์นี้นะครับก็มาบูชาได้ก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะ <laughs> อ่ะนะครับเออ ทุกคน ช่วงนี้แบบ สี่งวดติดเลยนะครับ ยิ่งชุดใบเนี่ยก็เข้าบ่อยเนาะเข้าบ่อยงวดแรกก็คือหนึ่งกรกฎาคม แล้วก็สิบหกกรกฎาคมแล้วก็ งวดเมื่อกี้เข้าแค่รูดงวดนี้ก็เข้าชุดเน้นเลยนะครับ หนูตามงวดนี้ได้ สี่พัน ซื้อแต่สามตัวอาจารย์เอ้ยคือเราอย่าไปโลภมากครับการเล่นหวยเนี่ยอาจารย์บอกไปหลายครั้งแล้ว เราไปโลภเราไปหวังเอาแต่สามตัวคือ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้องซื้อสองตัวด้วยนะครับ นะแล้วก็ผมก็ไม่รู้นะเลขผมเข้าเนี่ยบางคนผมมองว่าอย่างนี้ดีกว่ามองว่า คุณไม่เชื่อใจอาจารย์ คุณไม่เชื่อใจผมเพราะงวดเมื่อกี้ผมไม่เข้าตัวเจาะผมเข้าแค่วิ่งคุณก็เลย โอ้ ใจออกเพราะงวดเมื่อกี้คุณหมดไปเยอะแต่จริงๆอ่ะมันต้องตามไม่สุดครับเลขมีแค่สี่ชุดเอง ซื้อจริงๆนี่ตัวละห้าบาทสิบบาทนี่ไม่หมดเยอะ ไม่หมดเยอะ ไม่หมดเยอะ แล้วก็แต่ถ้าเนี่ยถ้าไม่เชื่อใจก็จะเป็นแบบนี้แหละไม่ได้ซื้อบ้างอ่า ไม่ได้ซื้อบ้างซื้อไม่หมดบ้างขี้เหนียวบ้าง นะครับถ้าจะเล่นหวยอย่าไปขี้เหนียวได้ขี้เหนียวไม่ต้องเล่นนะครับอืม นะครับนั่นก็ต้องเชื่อใจต้องศรัทธาอาจารย์บอกแล้ว ยิ่งอาจารย์ป่วยจะเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันก็ต้องหนักแน่นนะครับเลขก็ต้องเข้าพรุ่งนี้ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับ มื้อนก็เข้าโรงพยาบาลแล้วอาจารย์นะอืม นะก็เพจก็โดนปิดกั้นแต่เมื่อคืนไลฟ์สดคนก็ดูสามแสนแปดอยู่นะเออไอเลขชุดนี้เนี่ย ชุด ชุดเจ็ดหกเนี่ยอาจารย์ปล่อยตั้งแต่นู้นหลายวันแล้วไปซื้อตอนนี้ก็ทันลอตเตอรี่อาจารย์อาจารย์คิดว่ามีเป็นยี่สิบใบเลยมีแต่เจ็ดหกนี่แหละเพราะเจ็ดเก้ามันดังไงอืม นะครับ เนี่ยบักไทเกอร์มันลุกขึ้นซื้อบ่ายสามสิบนาทีมันได้เสยแหละ
ถึกเลขเฉยนะครับ
พันแปดแต่เพราะได้ค่าปะทู่ เออ เนี่ยมันลุกขึ้นมาซื้อเมื่อบ่ายเนี่ยมันก็ยังซื้อทันเลยนะครับมันอยู่ที่ดวงแล้วก็อยู่ที่ ความศรัทธาถ้าใครตามจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยตามมาแล้วเห็นลวดงวดเมื่อกี้มันไม่เข้าตัวเจาะมันเข้าแค่วิ่งก็ใจออกกัน ผมถามหน่อยเถอะ ถ้าไม่ตามอาจารย์จะไปตามใครล่ะ แล้วก็ อ่ะเลขอั้นนี่ก็มีส่วนแต่อาจารย์ให้ชุดนี้ไปตั้งแต่ วันที่สองแล้วสองสิงหาครับเรามีเวลาตั้งหลายวันไม่ใช่ว่าเพิ่งให้เมื่อคืนนะชุดนี้เนี่ยให้ไปตั้งแต่สองสิงหา อืมมันเปิดปุ๊บเราซื้อเนี่ยได้เต็มนะครับแต่เจ็ดหกเจ็ดหกได้เต็มป่ะ
เต็มไปเก้าสิบ
เจ็ด อ่าเจ็ดหกได้เต็มนะ
แต่ว่ามันก็อาจจะอยู่น้ำหมองขายพร้อมนะแต่ว่าของผมมันเต็มเลย
บ่
เต็มเก้าสิบเลยเต็มประตูอ่ะเจ็ดหกสองเจ็ด
ซื้อบ่ายสามก็ได้เต็มนะเจ็ดหกหกเจ็ดครับเอออันเจ็ดเก้าอ่ะจ่ายจ่ายน้อย
เออ นี่สิว่าอยากเลย แม่น
อ่าเจ็ดเก้าอ่ะจ่ายน้อยแต่ว่าเจ็ดหก
จะบ่อ่านจะบ่อ่านเลขเจ็ดนี่
อ่าแต่แต่เลขไม่อั้นแต่ว่าเลขแค่จ่ายครึ่งเจ็ดเก้าอ่ะจ่ายครึ่งแต่ว่าเจ็ดหกจ่ายเต็ม
บ่อ่านเลย ไม่รู้ว่า ผมสื่อภาพนี่ได้เรื่องกันเขาจะสื่อน้ำข้นอาจจะอ่านกันเลย
อืมแต่ว่าน้ำไทยบ้านอาจจะอั้น
เพราะว่าเขา เออนั่นให้บางอาจจะอ่านแต่ให้บาง
เขาซื้อน้ำอากาศ อ่านะครับ ใช่ค่ะออยปล่อยหลายวัน อาจารย์ปล่อยตั้งแต่สองสิงหาอาจารย์จำได้ครับ ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังก็ได้แล้วก็ตอนนี้เรามีปัญหาคือเพจเราเนี่ยโดนแบนอยู่ มันทำให้ อ่ายอดไลค์ไม่ค่อยขึ้นนะครับปกติลงหวยไปเนี่ยคนจะกดไลค์ประมาณ สามถึงสี่หมื่นถึงแสน วันนี้กดไลค์ สองพันห้าร้อย เป็นแบบนี้ตรงนี้งวดก่อนเนี่ย ไม่เข้าแค่วิ่งกดไลค์โอ้โหเยอะมาก ทำไมหากินเขาเนาะแบบ ไม่อั้นค่ะอืมพรุ่งนี้ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับบ่ายสองนะ บ่ายสองเข้าโรงพยาบาลแล้วก็กินยาถ่ายแล้วก็ เอ่อ วันที่สิบแปดนะก็วางยานอนหลับแล้วก็ส่องกล้องนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาแล้วก็ ใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์มาเสื้อประจำสำนักนี่สามร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งธูปหนึ่งชุดมีอยู่เก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มาบูชาได้เลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วน ชุดปู่เวทก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับพิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์มาเลยนะครับ มาบูชา กับอาจารย์ได้นะครับพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็แอดไลน์มานะครับอืม อยากเข้าห้อง วี ไอ พี ในห้องก็จะมีแนวทางเหมือนหวยไทยนี่เดี๋ยวจะลงในห้องก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็อาจจะลงไปเลยก็ได้ชุด ชุดแบบนี้แหละชุดเน้นสี่คู่นี่นะครับ เจ็ดสามเก้าเลขธูปปู่ใช่เจ็ดสามเก้ามันไปออกอะไรไปออกสามตัวหน้าหรือเปล่า นะ แต่ว่าเดี๋ยวงวดหน้านี่อาจารย์จะปล่อยของอ่า ลงในกลุ่ม V ก่อนนะครับเนาะในกลุ่ม วี พี ของอาจารย์ก่อนกลุ่มจริงเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ นะ เออเดี๋ยวจะปล่อยเลยนะครับเย็นนี้แหละเดี๋ยวทำหวยก่อนไปโรงพยาบาลก็จะลงในห้อง V นะครับใครอยากเข้าก็พิมพ์คำว่าสนใจหรือแอด ไอ ดี ไลน์นี้มาได้เลยนะครับ มาบูชาวัตถุมงคลบูชาธูปน้ำปลาร้าสามขวดก็ได้เข้านะครับอ๋อบอกเป็นไรดอกจ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะอ่ะอย่าลืมแชร์ให้อาจารย์นะเด้อนะครับ แอดห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับ แต่อาจารย์ก็เครียดอยู่นะดูดิ เพจมันมาโดนแบนเนี่ยยอดไลค์มันไม่ขึ้นครับทุกคน โพสต์ลงไปคนกดไลค์พันห้าเอง น่าเกลียดครับ โพสต์ลงไปคนกดไลค์พันห้าหนึ่ง
เออ
เออ น่าเกลียดมากเลย แต่เพจติดแดงเพจแดงอ่ะสามพันแล้ว แต่ก็ถือว่าหน่อย ว่าที่จริงอ่ะต้องมาต่ำกว่าหมื่นนะ ก็มีคอมเมนต์นะครับเห็นขึ้นเมื่อกี้มีคนมาด่าว่า อะไรหวยออกแล้วค่อยแม่นนะครับอืม ก็ใช้ตาดูนะครับแหกตาดูนะเวลาเขาลงอ่ะอืมนะครับไม่ใช่ว่ามัวแต่จะเม้นนะครับสนใจหน่อยไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วค่อยแม่นไม่มีใครทำแบบนั้นหรอกถ้าเข้าก็บอกว่าไม่เข้าเอ้ยถ้าเข้าก็บอกว่าเข้าถ้าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้านะอาจารย์น๊อตตี้เนี่ยของจริงอยู่แล้วครับ
ติดตามหน่อยสนใจหน่อยสนใจหน่อย เจ้าอีตัวอย่างเนาะ
แต่ว่า มาเม้นแบบนี้ก็เดี๋ยวบล็อกอย่างเดียวครับไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับแล้วก็คนที่มาบอกว่ามันหลายเออถ้าซ้ำนี่หลายกับเศร้าซื้อเลขนะครับเศร้าเหรียญนะ เพราะว่า
เจ้าเสียเอาตัวเดียวถือคอยซื้อเก็บไปซื้อเองดีกว่า
อืม ถ้าตัวเดียวถูกขนาดนั้นมันก็มีนะงวดที่ตัวเดียวถูกก็งวดศูนย์ห้าเมตรเดียวได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงเออ
เออ เออถือว่าตัวเดียวถือได้แต่เจ้าว่าซื้อว่าตัวมันถือเท่านั้นแหละเจ้าเลือกเอาที่ล่ะคอยไม่ได้ว่าเจ้าซื้อสิบตัวยี่สิบตัวนี่แหละ
เออ นะ
นี่
นะครับเลขก็มีอยู่สี่คู่ไปกลับบนล่าง
ใครอีกแล้ว
เหมือนบ่พอสามร้อยพี่น้อง
เฮ้ย
อีหลี
คัน คันคันว่าของสิบ่กล้าซื้อหรอกว่าไป
เนี่ยแต่มีคนมาบอกว่าเลขมันเยอะ ผมบล็อกเลยนะผมบอกจากผมปิดไลฟ์เนี่ยผมบล็อกเลยเพราะว่าอะไรแค่นี้ว่าเยอะกับเศร้าเสียนเศร้าสื่อ
สิมาด่านี่เผลอๆซื้อเลขบ่บ่ซื้อเลขจักเทื่อพร้อม
เออ
แต่อยากบอก
มาเม้นแต่จริงๆไม่ได้เชื่อใจเราไง
เออ
ใช่ไหมจะมาบอกว่าเลขเยอะแค่นี้เยอะซี่โตนี่หลายกะเศร้าเล่นไปหาซื้อเองไปนอนฝันเราเองนะครับเด้ออาจารย์
เจ้ายังบ่กล้าลงทุนเลย
อาจารย์ว่าซ้ำนี่บ่หลายครับคันหลายกะเศร้าเล่นเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรบล็อกอย่างเดียวนะครับอืม เสียดายยอดไลค์ไม่ขึ้นเลยทุกเพจเลยโอ้ย ไปแชร์ให้ด้วยนะทุกคน
ลงสตอรี่บอกเลขก่อน บอกให้คนซื้อเจ็ดหกก่อน
อ่ะยินดีด้วยนะครับ เนี่ยเลขมันเยอะตรงไหนอะครับ เม็ดเดียวเจ็ดเก้าการซื้อเจ็ดเก้าก็รู้อยู่แล้วว่า อ่ามีเจ็ดหกอยู่แล้วนะครับก็กลับเอาเองเจ็ดนี่มาบนล่างเลยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเห็นไหม
เดี๋ยวเจ็ดหกเขาก็ให้
อืมเจ็ดหกผมก็ให้นะไม่ใช่ว่าผมไม่ให้เนี่ย
เจ้าซื้อเลขมันบ่กลับมันสิซื้อเลข
อืม นะครับ ส่วนเลขทูบเราไปออกสามตัวหน้านะเจ็ดสามเก้านะครับแต่ในเลขทูบมันก็มีเจ็ดเก้าอยู่เรากลับหัวเจ็ดหกก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เซ็งอยู่เนี่ยเพจดู มันโดนปิดกั้นครับดูผมโพสต์ลงคนกดไลค์พันห้าเนี่ย จริงๆมันเป็นไปไม่ได้นะที่จะยอดไลค์น้อยขนาดนี้ยอดไลค์เพจผมเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรถือว่า บุญมีสำนี อ๋อเศร้าจมไม่พวกนั่นจ้ะอ๋อสิเมื่อย <laughs> ให้ออดออกเดี๋ยวออกไปไล่บอกมันกับเมื่อยน้ำจังสี่ล่ะเลขเขากับมาดาข่อยคือเก่าลังคน
ขอกองครับเลขถึงเลขครับ
อืม
ถึงเลขนะครับ ถึงเลขนี้
ก็พรุ่งนี้หาหมอนะครับใครมาสำนัก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าไม่ได้เจออาจารย์นะ อาจารย์น่าจะออกวันที่สิบเก้านะครับพรุ่งนี้ก็บ่ายสองแอดมิดแล้วก็ อ่าสิบแปดค่อยได้ส่องกล้องนะครับ แล้วก็ส่องเสร็จก็คงเพลียก็คงขอนอนโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าตื่นขึ้นมาโดนฤทธิ์ยาก็จะเบอร์เบอร์มึนๆแล้วก็ สิบเก้าก็ออกแต่ว่าผลเนี่ยไม่กล้าฟังให้พี่สาวเป็นคนฟังนะครับ อืม ให้พี่สาวเป็นคนฟังแต่อาจารย์ไม่กล้าฟังหรอก นะครับก็ สิบเก้าค่อยออกโรงพยาบาลก็จะพักหนึ่งวันยี่สิบก็น่าจะถ้าแข็งแรงก็จะรับแขกได้นะครับ เนาะส่วนเลขงวดหน้าสี่คู่แบบนี้ชุดเน้นแบบนี้สวัสดีบุญธรรมนำโชคนะครับ ส่วน งวดหน้าเนี่ยอาจารย์ก็เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลมาอาจารย์ค่อยจะไล่ลงหน้าเพจให้นะครับ ก็แต่ว่าในกลุ่ม วี พี เดี๋ยวดูแล้วก็ให้แอดมินก็จะลงในกลุ่มก่อนเลยนะครับสี่คู่ไปหาลอตเตอรี่ ไปหาอะไรไว้นะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันคนดู story ขนาดเพจผมโดนแบนเนี่ยคนดู story ผมเป็นแสนนะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันโดน มันติดแดงนะครับตอนนี้มันก็เลยแบบมีปัญหาแต่ว่าเนี่ยขนาดติดแดงนะดูคนดู story นะ เนี่ย เอาเอา เพจได้แสนมึงเป็นแสนวะ เนี่ย แปดหมื่นหกแล้วครับเนี่ยเออเห็นไหม แล้วก็ลงไปเนี่ยก็ หมื่นเอ็ดแล้วเห็นไหมคนดู story เยอะเหมือนกันขอบคุณดาวห้าสิบดวงที่ส่งให้อาจารย์นะเนี่ยเอาไปซื้อผลไม้ให้ปู่พอดี นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็อย่าลืมฝากแชร์ไลค์ให้อาจารย์ด้วยเพราะว่าเพจมันโดนปิดกั้นนะฮะอาจารย์ก็ไม่รู้จะ กระจายข่าวยังไงนะครับยอดไลค์งวดนี้ไม่ปังเหมือนงวดก่อนเลยนะครับ นะครับอ่ะก็ฝากไปติดตามเพจสำรองไว้นะครับชื่อว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ ทุกคนลองค้นหาหน่อยนะเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผู้ติดตาม สามแสนแปดหมื่น นะครับฝากไปติดตามเพจสำรองให้ด้วยนะครับตำหนัก ปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับผู้ติดตาม สามแสนแปดหมื่น เด้อ เนี่ยต่อไปจะลงพวกลาวพวกอะไร อยู่ในนี้ขอให้ผลออกมาดีอย่าร้ายแรงนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยเนี่ยดูเพจสำรองยอดไลค์เพิ่งพันหกครับดู น่าเกลียดมากเลย
โอ้ยผมเสียดายนะเว้ยแล้วแค่เลขเดียวไอ้ผมลงใน story คนมากับ story บักหลายวันนี้ โอ้ย สิให้
แล้วก็เพจหลักเรา เพจหลักเรานี่มันโดนแบนก็เพิ่งคนเพิ่งกดไลค์ให้ สามพัน เองนะครับปกติ ปกติ ปกติเพจหลักเวลาลงยอดไลค์จะประมาณเนี่ยสี่ห้าหมื่นนะครับเนี่ย ยอดแชร์สี่ร้อยครั้งก่อน อันนี้แชร์ยี่สิบสามเป็นไปได้ไงเนี่ยโอ้ยเนาะ ขอบคุณดาวสองร้อยดวงนะครับ เนี่ยโคตรเสียใจเลยเพจก็มาโดนแบนถ้าเพจไม่โดนแบนเนี่ยจะดูดีกว่านี้ไปหาหมอจะไม่ ไม่กลัวเลยอันนี้เพจมาติดแบน เศร้านะครับ เจ็ดเก้าอันใช่ครับเจ็ดเก้าอันเราก็กลับหัวมาก็เป็นเจ็ดหกแล้ว อาจารย์กลับให้ด้วยที่แน่ๆนะ ไม่ได้ซื้อค่ะขอให้ออน็อตปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับ <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนชอบเจ็ดสี่กันเยอะ อืม
แม่น ราคาโคตร
ขอบคุณอาจารย์มากต่อชีวิตป้าถูกห้าสิบบาทซื้อกับข้าวไปต่ออีกหลายเดือน
เออเดี๋ยวเห็นว่า
ฮะ
ก็ลงไปเหม็นในในไหลวะ
ไป
พี่คนนั้นอ่ะแล้วเรามาเหม็นในผมเหมือนกันเราถือหลายที่กว่า
เออ อืม
แม่คนนั้นน่ะ
แมนแมน
กี่แล้วนะ ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ตำหนัก
อาจารย์ไม่ต้องคิดมากขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วเด้อ
มันคือบ่ขึ้นเพจเลยตำหนัก
เล่นแต่เจ็ดเก้าสี่ทำไมไม่ตัดเล่นล่ะครับคือการซื้อหวยเนี่ยเราไปโลภมากไม่ได้นะ
ไอ้เจ้าไรเพจได้อยู่อ่ะ
ไล่ตำนักปูใหญ่พาเที่ยว
บ่แม่นอาจารย์นอนวะ
มันขึ้นทุกเพจคือเราไอ้เชื่อมเหมือน
ให้ผม ให้ผมแท็กอันไหนดีวะ
ได้เหมือน คือการเล่นหวยเนี่ย เลขมันมีแค่สี่คู่นะทุกคนตัวเน้นเจ็ดเก้าเราก็ต้องซื้อเจ็ดหกอาจารย์ก็บอกในไลฟ์อยู่ นะเราอย่าไปโลภมากเราต้องซื้อทุกคู่ นะครับแล้วก็ไปกลับไม่กล้าหมดเยอะหรอก อืมถ้าหมดเยอะไม่ต้องเล่นนะครับอืม ขอให้ผลออกมาดีนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็เกิดจากสาเหตุนี้มากกว่าหนึ่งไม่เชื่อใจอาจารย์ เอาพูดแบบตามตรงเลยจริงไหมล่ะ ไม่เชื่อใจอาจารย์ เพราะว่างวดที่แล้วเราเข้าเลขชุดเน้นเราไม่เข้ามันเข้าแค่วิ่ง งวดนี้ก็เลยไม่เชื่อใจ ก็เลยไม่กล้าเล่นกลัวเปลืองตังค์ นะครับพอออกมาปุ๊บนอนไม่หลับ นะ นอนไม่หลับ อาจารย์พูดแค่นั้นแหละนะครับต้องเชื่อก่อนศรัทธาก่อนนะครับ ขอให้ผลออกมาดีขอบคุณนะครับ นะ แล้วการซื้อเจ็ดเก้าเนี่ย เอาไปคิดดูดิหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันผมก็บอกตลอดบอกทุกไลฟ์ นะเจ็ดเก้าก็ซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดมันก็แค่นี้ก็ถูกแล้วนะครับอย่าไปโลภดิเราไปกะรวยตัวเดียวเลยเอาลองคิดย้อนไปงวดหกห้าศูนย์ศูนย์ห้าไม่เดียวทำไมไม่ถูกกันหลังงวดนั้นขนาดให้ตัวเดียวมันอยู่ที่ดวงนะครับฉะนั้นถ้าอาศัยดวงตัวเองก็เลือกซื้อแต่ถ้าอาศัยดวงอาจารย์จะซื้อทุกตัวที่อาจารย์ให้นะครับ ขอบคุณนะครับอ่าเดี๋ยวผลออกวันที่สิบ สิบ สิบเก้าผลออกครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> เจ็ดสามเก้ามันก็ ไปเรียกหน้าเนาะ เออตรงๆเลย ขอบคุณค่ะเจ็ดเก้ากับหัวนะครับเจ็ดเก้ามันอั้นด้วยแหละไม่ไม่ได้อั้นหรอกมันจ่ายน้อยแต่ว่าเราก็เจ็ดหกนี่จ่ายเต็มเลยทุกคน ใบเต็มอาจารย์เจ็ดหกใช่ครับมีมีทุกใบเลยทั้งใบเน้นใบเต็มมีหมดนะครับ แต่ถ้าอาศัยดวงขอบคุณได้เจ็ดสามเก้าสามสิบบาท มันซื้อซื้อที่ไหนเหรอสามตัวหน้าอะไรเนี่ย <laughs> อาจารย์ไม่รู้อะไรเนี่ยลูกศิษย์ทำไมถูกเจ็ดสามเก้ากันเยอะจัง <laughs> นี่ ออก็หน้าตาสดชื่นอยู่นะ <laughs> ขอบคุณนะครับเนี่ยพี่คนนี้เม้นบ่อยมากพี่ทิธาพรเนี่ยนะครับ นะอาจารย์บอกว่าถ้าอาศัยดวงอาจารย์อาจารย์ให้ไปสี่คู่นี่ก็ต้องซื้อทุกตัวแต่ถ้าไปเลือกเองก็ถือว่าเราอาศัยดวงตัวเองสุดท้ายนอนไม่หลับครับผมเชื่อเลยวันนี้เสียดายอยู่นั่นแหละนั่งใครกูซื้อซาใครกูซื้อซาเออ
นี่กันผมก็ซื้อเลยไอ้ผมไห้แท้เลย
ก็จะคิด คิดซ้ำวนไปวนมางั้นเจ็ดหกกูน่าจะซื้อเจ็ดหกกูน่าจะซื้อกูไม่เชื่ออาจารย์เนี่ยเป็นทุกข์ครับ
แม่งไห้แท้ผมซื้อ
นี่แหละข้างหน้าเนี่ย
เหลือปืนมาซื้อว่าท่านเขา
ไม่ต้องไปคิดเยอะอาจารย์ให้ไปก็ซื้อไปเถอะนะครับ
ภูเขาวะ
อืม หิวเขากันเปล่า
ที่ยังกินอ่ะ มันมี
มีไข่
มี
คนอยู่ทั่วเลย
พะโล้
มีใครบรรลุข้าวต้ม
มีไข่พะโล้กับต้มข้าว
อืม
ต้มข้าวก็เหลือถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ
กินไม่รู้หวานหวาน
ให้อะไรจะกินต้มเขา โอเคนะครับทุกคนอ่ะเฮงๆรวยๆใครอยากบูชาวัตถุมงคลก็ค่อยทักไลน์อาจารย์มาขอบคุณนะครับอาจารย์ขออนุญาตไปกินข้าวเช้าก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับลุ้นหวยอ่ะขอบคุณมากๆครับฝากแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายไปแล้วยินดีด้วยครับเจ็ดหกหกเจ็ดครับเจ็ดบนล่างเลยเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวลงในกลุ่ม B ก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันสวัสดีครับ